ดูสิคะว่าโฮย่าน้องโฮย่ากำลังทำอะไรอยู่ น้องโฮย่ากำลังเป็นจิตรกรเอกอยู่ค่ะ ดูสิคะ โอ้โหหม่าม้าชักจะเห็นแววแล้วล่ะว่าหนูน่าจะเป็นได้ปิกัสโซน้อย
ก็ต้องห่วงอยู่แล้ว
อ
แต่คงไม่มากเท่าชายพัดหรอก
ืม
เพราะเราเนี่ยมันกันล่อน
โอ้โห ดูสิคะระบายสีใหญ่เลย
ชัยพัฒน์ต่อไปจะทำอะไร
อ๋อ
ต้องคิดให้มากๆนะลูกนะ
อือหื
ใช่
อ
เราอะนะ เป็นถึงศัลยแพทย์
ค่ะน้องโฮย่าเขา
มันคุ้มไหมล่ะ
ไม่รู้เขาไปรู้ได้ยังไงว่าต้องจิ้มตรงนี้ อ่ะ นี่จิ้มจิ้มสีค่ะ จิ้มสี แล้วระบายตรงไหนคะโฮย่าสาธิตสิคะระบายตรงไหนคะ อ่า ระบาย อ่า ระบายที่ไหนเอ่ย
ย่าหมายถึงว่าชีวิตของชายพัฒน์
<laughs> มาอีกแล้วค่ะ
มีประโยชน์กับคนอื่น
อัดวิดีโอไม่เคยสำเร็จเลยค่ะ เธอมาอีกแล้ว
จะทำอะไรก็ต้องคิดให้มันรอบคอบ
อ่า ไปทำให้เสร็จ อืม นี่ค่ะ
ชัยพัฒน์
โอ้โห
โทรไปที่โรงพยาบาลแล้วยังไปหา
โอ้โห
พ่อแม่แก้วเขาเนี่ย เขาคงห่วงลูกสาว
บอกอาจารย์เฉลิมชัยสิคะ น้องโฮย่าขอไปสมัครเป็นลูกศิษย์ได้ไหมคะ นี่โชว์ผลงาน <laughs>